สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เอมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ Yurie Coco นะคะ Yurie Coco คืออะไรเหรอคะ ก็คือเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใส่แคปซูลนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินที่เป็นน้ำนะคะสำหรับกินที่เป็นแคปซูลแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะพี่เอให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะเราสกัดใส่แคปซูลนะคะ แล้วเรากินประโยชน์มีอะไรบ้างเหรอคะสำหรับคนที่อยากแบบลดน้ำหนักนะคะสำหรับคนที่แบบรู้สึกว่าเราอยากลดน้ำหนักหรือว่าขับถ่ายสะดวกเราใช้ตัวนี้นะคะ ตื่นนอนขึ้นมานะคะ ก่อนอาหาร 30 นาทีนะคะ ทุกคนทานได้เลยค่ะ ทานครั้งละ 3 เม็ดนะคะ เพราะฉะนั้นทานก่อนอาหาร 30 นาที เมื่อทานอาหารแล้วเราจะรู้สึกแบบอิ่มนะคะ อิ่มอยู่ก่อนแล้ว แล้วเวลาทานอาหารเราจะกินได้แบบว่าไม่ต้องเยอะมากอย่างเนี้ยค่ะ เพราะว่าเรามีตัว Yurie Coco เป็นตัวช่วยนะคะ แล้วสำหรับคนบางคนนะคะ ที่อยากบำรุงผม เล็บ กระดูกนะคะ คุณสามารถทานได้เหมือนกันค่ะ คุณสามารถทานได้ตื่นขึ้นมา คุณทาน 2 เม็ด ก่อนนอนคุณทาน 2 เม็ดนะคะ ทานเป็น 2 มื้อนะคะ ใน 1 วันอย่างเนี้ยค่ะนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากซื้อตอนนี้นะคะ ปกติเราขายกล่องแบบนี้ค่ะ เราขายอยู่ที่ 290 นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ พิเศษสำหรับโปรโมชั่นซื้อ 5 กระปุกนะคะ เราคิดเงินในราคา 1,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รีบซื้อนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ เพราะว่าใครที่อยากให้ตัวเอง เขาเรียกอยากกินดูอยากแบบรู้ว่า Yurie Coco เป็นยังไงรีบสั่งกันนะคะ แต่วันนี้พี่เอขอทานก่อนนะคะ 3 เม็ดค่ะ กินง่ายมากค่ะ กินทุกวันค่ะ Yurie Coco